มาดูพลังงานเปิดไพ่4ใบทำนายรักนะคะ เหตุการณ์ความรักของเพื่อนๆช่วงนี้หน่อยนะคะ เริ่มเลยนะคะ Passion นะคะ ใบแรกนะคะ Calling back นะคะ กองที่2นะคะ ใบที่2ไม่ใช่ค่ะ แล้วก็ Healing นะคะ ใบสุดท้ายนะคะ Temptation นะคะ ช่วงนี้เหตุการณ์นะคะ ของตัวเพื่อนกับตัวเขานะคะ ค่อนข้างที่จะหงุดหงิดใจอยู่นะคะ คนของคุณนะคะ สามารถสลับพลังงานกันได้นะคะ อาจจะต้องมีการแบบดึงรั้งกันหน่อยนะคะ อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นะคะ บุคคลที่3นะคะ มีเรื่องราวเรา 2-3 คนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ สุดท้ายจะเป็นยังไงล่ะนะคะ มันจะได้กลับมานะคะ เห็นไพ่ calling back ไหมนะคะ calling back healing นะคะ passion นะคะ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะ สุดท้ายแล้วคุณสองคนจะได้กลับมานะคะ healing กัน ปรับความเข้าใจกันนะคะ เขาจะเลือกคุณ เขาจะกลับมานะคะ เพราะว่าคุณสองคนนะคะ มันมีแรงดึงดูดนะคะ กันอยู่ มันไม่สามารถตัดกันได้นะคะ จะได้กลับมา healing นะคะ ดูแลหัวใจกันนะคะ ไม่เกิน 18 วันนะคะ 2 สัปดาห์ 14 ถึง 18 วันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จะได้รับการแก้ไข ได้รับการเยียวยานะคะ จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครก็ตามนะคะ ที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวเรา 2-3 คนนะคะ คุณอาจจะไม่รู้มาก่อน หรือว่ารู้นะคะ แต่คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ ในเรื่องนี้คุณจะได้รับการเยียวยานะคะ เขาจะกลับมานะคะ calling back passion นะคะ แล้วก็ healing นะคะ จะได้รับการเยียวยา จะได้รับการ <coughs> ปรับความเข้าใจ จะได้รับความยุติธรรมกับเรื่องราวนี้อย่างแน่นอนนะคะ โอเคนะคะ มาดูข้อความนะคะ ที่เขาอยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ ประจำวันนี้หน่อยนะคะ เขาอยากจะบอกอะไร ถ้าเขาพูดกับเพื่อนๆได้วันนี้นะคะ เขาอยากจะพูดว่าอะไรคะ I want to be more than friend นะคะ เขาอยากจะเป็นมากกว่าเพื่อนนะคะ I know I mess up everything นะคะ เขารู้ว่าเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างพลาดไปนะคะ You and I were too young นะคะ คุณกับฉันอาจจะยังแบบมีวุฒิภาวะไม่เพียงพอนะคะ แล้วก็ I want to feel that way again นะคะ เขาอยากจะได้สัมผัสความรู้สึกนั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ I love you unconditionally นะคะ เขารักคุณอย่างไม่มีเงื่อนไขเลยนะคะ I left when I saw you with someone นะคะ ฉันไปเมื่อฉันเจอคุณอยู่กับคนอื่นนะคะ Sometimes I stay awake thinking about you นะคะ บางครั้งเขาก็ตื่นมากลางดึกนะคะ <laughs> เพราะว่าคิดถึงคุณมากนะคะ I am afraid to contact you นะคะ เขากลัวมากที่จะ contact หาเพื่อนๆนะคะ เขาบอกว่า my life is not as together as it seems นะคะ ชีวิตเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นหรอกนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อความนะคะที่เขาอยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ เปิดไพ่4ใบ ทำนายรักประจำวันนี้ค่ะ